วันนี้นะคะนิวก็มาขับรถจักรยานเล่นกับคุณสามีนะคะ รอบเกาะ Peniscola เราก็จะขับไปอีกที่หนึ่งนะคะ
ตลอดการเดินทางนะก็จะเป็นลักษณะของ ดินกรวดนะคะ ดินแข็งอย่างนี้นะคะ
เราก็จะใช้ พายนะคะไฟฟ้า นี่เราก็เดินทางขึ้นไปบนภูเขาสูงนะคะ โอ้โห ถ้าไม่มีรถจักรยานไฟฟ้านี่ ขอโทษทีเลยนะคะ ให้เดินก็ไม่เดินนะคะเนี่ย ทางขึ้นเขาล้วนๆทางลงนะมึงเอ้ย ไอ้เสียวละงานเนี่ย ก็เหนื่อยกันนะคะเนี่ย โอ้โห รถโชคดี อึกก็แน่น โอ้ extreme นะคะเนี่ย
เหนื่อยนะคะ แต่ก็คุ้มค่าที่ได้เห็นวิวสวยๆนะคะ
เดี๋ยวเรานะคะจะต้องขับรถจักรยานนะคะ ขึ้นบนภูเขาไปอีกนะคะ ไปจนถึงยอดหอคอย นู้นนะคะ นู่นนะคะคือจุดมุ่งหมายของเรานะคะ ขับไป
ขณะนี้นะคะเราก็ได้มาถึงจุดมุ่งหมายแล้วนะคะ ภารกิจของเราในครั้งนี้ก็สำเร็จไปด้วยดีนะคะ นี่ก็คือหอคอยนะคะที่เราเฝ้ารอนะคะ ระยะทางนะคะ รวมกันนะคะทั้งหมดแล้วก็ 36 กิโลเมตรนะคะ ไปกลับ วิวด้านล่างสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ชายหาดเนี่ย มันก็จะมีต่อไปอีกนะคะ ยาวไปถึงสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ขี่ลงไปข้างล่างนะคะ เราก็จะขี่กลับนะคะ
นั่นก็คือหอคอยนะคะ เราก็ได้มาถึงนะคะ บริเวณหอคอยนะคะ แล้วก็นี่ก็คือโดยรอบนะคะ ก็ถือว่าเราก็ขับได้สูงพอสมควรนะคะ
หุบเขาก็จะเป็นลักษณะของดินลูกรังนะคะซะส่วนมาก ก็สวยงามนะคะ คงความเป็นธรรมชาติ
แต่ว่าเราไม่ขับลงไปข้างล่างนะคะ
ได้อย่างดีนะคะ
เพราะว่าข้างล่างมันก็ไม่มีอะไรนะคะ เราก็จะขับจากตรงนี้กลับ ไป
ขาลงเนี่ยตลอดระยะทางเนี่ยมันจะลาดชันนะคะ นิวก็เกร็งทั้งตัวนะคะ เวลาขับขาลง ที่มองเห็นไปไกลๆนู่นสีขาวๆนั่นก็คือปราสาทนะคะ ที่นิวและสามีเราได้เข้าไปเดินเล่นแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ เมื่อวิดีโอที่แล้วนะคะ นี่ก็เป็นขากลับแล้วนะคะ เราก็ขี่จักรยานนะคะ ตรงไปยังเมืองเปนิสโคลา เพื่อที่จะขับ จักรยานนะคะ กลับไปยังแคมปิ้งนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมตัวที่เราจะ เดินทางนะคะ ลงไปยังทางตอนใต้ของประเทศสเปนนะคะ เราจะตรงไปที่เมืองอาลิกานเตนะคะ แล้วก็หาแคมปิ้งพักที่นั่นนะคะ รุ่งเช้านี้เราจะต้องออกรอบเล่นกอล์ฟนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ